สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและลูกๆทุกท่านค่ะ ปัญหาที่ผู้ปกครองกังวลเกี่ยวกับลูก การดำเนินชีวิตของลูกนะคะ มีด้วยกัน สามปัญหาด้วยกัน ที่ครูเอ๋จะมาเสนอในวันนี้นะคะ ปัญหาแรกนะคะ คือปัญหาว่ากลัวลูกเป็นคนไม่ดี คือปัญหาคือกลัวลูกไม่ดีเหมือนคนอื่นนะคะคุณแม่เชื่อไหมว่าลูกเราเนี่ยเกิดมาตั้งแต่หัวจดเท้า สามสี่คนหรือมีกี่คนก็ตามไม่เหมือนกันสักคน นั่นก็เพราะว่าการเลี้ยงดูไม่เหมือนกันค่ะ วัยแรกเกิดจนถึงสองขวบ วัยนี้เป็นวัยที่โหยหาความรักความเอาใจใส่เราสามารถป้อนข้อมูลต่างๆเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเขานะคะ ได้อย่างใสสะอาด เราบอกอะไรเขาทำตาม เช่นเดียวกัน ลูกเราย่อมไม่เหมือนกัน ลูกเราย่อมไม่เหมือนลูกคนอื่น ฉะนั้นความดีของลูกเราก็มีในส่วนของเขา เขามีส่วนหนึ่งที่เป็นความดีของเขาลูกอีกคนก็มีอีกด้านหนึ่งที่เป็นความดีของเขา ฉะนั้นคำว่าความดีเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะสิ่งที่คุณแม่ต้องการ นั่นคือสิ่งที่คุณแม่ต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ลูกเป็น คุณแม่ต้องยอมรับนะคะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณแม่ต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ลูกจะเป็นนะคะ ลูกก็เป็นตัวตนของลูกที่คุณแม่เป็นคนเลี้ยงมา เป็นคนป้อนมา เป็นคนพัฒนาการเขาขึ้นมา คุณแม่จำได้ไหม ในวัยเด็ก คุณแม่จำอะไรที่เจ็บปวดในวัยเด็กได้แม่นยำและฝังใจอยู่จนถึงทุกวันนี้ ลูกเราก็เช่นกันนะ ลูกเราก็เช่นกัน ฉะนั้นคุณแม่ต้องยอมรับนะ ยอมรับในความเป็นตัวตนของเขา ข้อที่สอง คุณแม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่า เช่นแคร์ความรู้สึกของคุณพ่อ แคร์ความรู้สึกของปู่ย่าตายายพี่น้อง แคร์ความรู้สึกของคนข้างบ้าน <laughs> เด็กบอกว่าสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดคือคนข้างบ้าน ชอบเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนข้างบ้าน และแม่ก็ชอบเอาคนไปเปรียบเทียบกับคนข้างบ้าน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่คุณแม่ต้องทำความเข้าใจว่าลูกเราไม่เหมือนลูกคนข้างบ้าน ยังไงก็ไม่เหมือนค่ะ เอาแต่แต่รูปร่างหน้าตาไป นิ้วมือก็ยังไม่เหมือนกัน ลายมือลูกแม่น่ะ สี่คนยังไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ไม่เหมือนพ่อแม่ด้วย ลายมือลูกไม่เหมือนพ่อแม่นะคะ ทุกคนนะคะ ลายมือจะไม่เหมือนกัน ถึงเกิดออกมาเป็น เป็น ดี เอ็น เอ เหมือนกัน อะไรตรงกันหมด แต่ลายมือจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่มีผสมพ่อผสมแม่ เขาเป็นตัวตนของเขาเองนะคะ ฉะนั้นคุณแม่ต้องยอมรับว่าคุณแม่เลิกแคร์คนอื่นได้แล้วค่ะ กลับมาแคร์ลูกตัวเองดีกว่า ว่าเราจะพัฒนากันอย่างไรนะคะ ให้ลูกของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จนะคะ ข้อที่สาม กลัวลูกลำบาก อืม คุณครูคะ เออ คุณแม่กลัวว่าลูกของคุณแม่จะลำบาก เวลาลูกแม่ตายไป ลูกจะอยู่ยังไง ใครจะเลี้ยงลูกแม่ แม่คะ โปรดอยู่กับปัจจุบัน <laughs> อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ถ้าคุณแม่อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด แน่นอนที่สุด คุณแม่ก็จะเห็นลูกในปัจจุบัน แล้วคุยกับเขาปัจจุบัน พัฒนาเขาตอนปัจจุบัน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามปัจจุบัน โลกจะหมุนไปเท่าไรก็ตาม ให้เราอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอดีตมันวืดขึ้นมา คำพูดของคนข้างบ้านปังเข้ามา อืดแบบเหมือนลูกปั้นเลย มันแบบหันมีปัญหาอย่างเลย อืม ใช่ค่ะ นี่คือลูกฉัน อืม เราต้องมั่นใจในตัวลูกเรา เอกลักษณ์คือเอกบุรุษ <laughs> คือเอกลักษณ์ของลูกแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ความชอบก็ไม่เหมือนกัน เราจะเอาไปวัดค่าตรงที่ว่าลูกของเราจะดีไม่ดีเท่าใครนั้น อย่าวัดกันเลยค่ะ เลิกมาวัดว่าลูกเราพัฒนาการไปได้แค่ไหน เลิกเอามาวัด เริ่มเอามาวัดว่าลูกเราพัฒนาการได้แค่ไหน เริ่มเอามาวัดว่าลูกเราเติบโตขึ้นแค่ไหน เริ่มเอามาวัดว่าลูกเราทำให้เรารักมากแค่ไหนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ชมคลิปนี้ ครูเอ๋ขอขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ครูเอ๋ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ครูเอ๋สร้างคลิปต่อไปเรื่อยๆ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน